สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนัญญาอินชาลี นักศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย สกลอำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์
สวัสดีครับ ผมนายปริญญาศิลปะศิริวัฒน์นักศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น สกลอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์
วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรม จากขยะเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากฝาขวดพลาสติก ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันมีขยะทั่วไปที่เกิดจากการอุปโภคบริโภค และการทำกิจกรรมทั้งหลายของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือชุมชน ในประเทศไทยถือว่าเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ ปัญหาขยะในชุมชนที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชีวิตความเป็นอยู่ และก็ยังขาดความสนใจและถูกปล่อยทิ้งอย่างไม่มีคุณค่า ทางคณะผู้จัดทำจึงได้นำปัญหานี้มาวิเคราะห์ และมีความคิดริเริ่มช่วยลดปริมาณขยะที่มีอยู่ ออกแบบสร้างให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ซ้ำต่อไป คณะผู้ศึกษาจึงได้จัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากฝาขวดพลาสติก โดยเน้นถึงประโยชน์ที่ได้รับจากฝาขวดพลาสติก
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากฝาขวดพลาสติก สอง เพื่อนำฝาขวดพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากฝาขวดพลาสติก หนึ่ง ฝาขวดน้ำ สอง กระทะ สาม เตาแก๊ส สี่ น้ำมันพืช ห้า แม่พิมพ์ต่างๆ
หก สว่าน เจ็ด เครื่องเจียร์
ผลการออกแบบของการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากฝาขวดพลาสติก สามารถประดิษฐ์เป็นจานรองกระถางต้นไม้ จานรองแก้ว เขียง และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ จากฝาขวดพลาสติกได้ โดยการนำไปหลอมและหล่อขึ้นรูปใหม่ สามารถใช้ได้จริง และมีความแข็งแรง ทนทาน คุณค่าของฝาขวดพลาสติก ขอบคุณค่ะ